สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจนะครับ สอนเทรด Forex ประจำวันที่ 8 เดือนพฤษภาคมปี 2563 นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาดูทองคำกันต่อนะครับ ด้วย เทคนิคที่ชื่อว่า Forex Technical Analysis นะครับ โดยการใช้ความสัมพันธ์ของ 3 time frame นะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ของ Indicator ในการวิเคราะห์การเข้าสัญญาณนะครับ เมื่อวานนะครับ เราวิเคราะห์กันไว้ว่าทองคำจะอยู่ในภาวะ sideway นะครับ แต่ว่าให้สัญญาณ sell เล็กๆไว้นะครับ วันนี้จะเห็นว่ามันผิดทางเนาะ มันก็ขึ้นมานะครับ ตาม อาจจะเป็น Action Market หรือว่าการรอคอยตลาดที่วันนี้จะมีข่าวของ Non-Farm นะครับออกมาเนาะนี่นะครับ เมื่อวานก็วิเคราะห์ไว้ประมาณนี้ว่าจาก Time Frame S4 เนี่ยครับ มันค่อยๆลด High ลงไปเนาะมันค่อยๆลด High ลงไป มันสร้าง lower high lower high ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่วันนี้นะครับ มันจะมีแท่งหนึ่งที่ชี้พุ่งขึ้นมาเลยทำให้ lower high ตรงนี้ถูกหักล้างโดย higher high เนาะนะครับ อันนี้ก็จะมีในหลักสูตรเหมือนกันนะครับ ว่าวิธีการดูนะครับว่าเราจะดูว่าทองคำมันเปลี่ยนเทรนหรือยัง หรือคู่เงินใดๆก็ตามมันเปลี่ยนเทรนหรือยังนะครับ เราก็ต้องมาดูแบบนี้เนาะซึ่ง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่การเข้าออเดอร์มันจะผิดมีผิดมีถูกถูกไหมครับ แต่ว่าเราอย่าลืมว่าเราต้องมี stop loss กันออเดอร์เราไว้กันเงินทุนเราไว้นะครับ ให้มันไม่เสียหายมากแบบนี้โอเคไหมครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันต่อนะครับ ด้วย time frame D1 เริ่มต้นตรงนี้นะครับ เมื่อเริ่มต้นที่ time frame D1 แล้วณ ปัจจุบันนะครับ เส้น EMA ก็เหมือนจะหักขึ้นอีกแล้วนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมวงสีเขียวไว้ ตรงนี้มันเริ่มหักขึ้นตรงนี้ แล้วตอนนี้มันพักตัวเหมือนจะพักตัวเสร็จแล้วนะมันจะพักตัวเสร็จแล้วแล้วดีดขึ้นย้อนกลับไปนะครับ สอดคล้องกับสัญญาณ Sto ถูกไหมครับเนี่ย Stochastic ก็บอกว่าอยากจะขึ้นโอเคไหม Stochastic บอกอยากจะขึ้นแต่รออยู่สิ่งเดียวทำไมถึงยังไม่ขึ้นมาก ทำไมถึงยังไม่ขึ้นมาก รออยู่สิ่งเดียวคือรอ ADX โอเคไหมครับ รอ ADX ว่า ADX แรง buy มันจะมาแบบเต็มๆเมื่อไหร่ถ้าแรง buy มาแบบเต็มๆเข้า buy ต่อเนื่องได้เลย ได้เปรียบโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ MACD ก็ยังคงเป็นสัญญาณขาขึ้น แต่สัญญาณขาขึ้นที่นะครับที่ตอนนี้ มันกำลังย่อตัวลงมา แต่เดี๋ยวผมคิดว่ามันจะชี้ออกขวาแล้วหักขึ้นต่อนะให้เป็นสีดำไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะชี้ออกขวาแล้วหักขึ้นต่อเนาะมันก็เป็นสัญญาณทองคำในขาขึ้นนะครับ แบบนี้เมื่อ time frame D1 บอกภาพกว้างๆไว้ บอกภาพกว้างๆไว้ว่าอีกสักพักหนึ่งเลยว่ามันจะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ เมื่อจะมีโอกาสขึ้นต่อ สังเกตดูดีๆนะ time frame S4 ก็ขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับ time frame S4 หลังจากพักตัวมานานนะครับ พักตัวเส้นสีฟ้ากับเส้นสีเทาพันกันอยู่นะครับ ตอนนี้เริ่มฉีกหนีออกจากกันละนะครับ เมื่อฉีกหนีออกแบบนี้ Sto ก็ให้ ซูเปอร์ทิ้งไว้ การที่ Sto ให้ซูเปอร์ทิ้งไว้ มีโอกาสที่จะทำ higher high โอเคไหมครับ มีโอกาสที่จะทำ higher high เนาะก็ต้องมาดูกันต่อไปว่ามันจะจริงไหม แต่ตอนนี้นะครับสัญญาณ ADX ฝั่งที่ดีกว่าคือฝั่ง buy แต่ตอนนี้มันลดระดับลงไปละ ผมให้สีดำไว้แล้วกันเนาะนะครับเนี่ยมันมาแตะ 25 ก็จริง แต่มันลดระดับลงไปแสดงว่ายังไง แสดงว่าคนที่ถือ buy ออกไปจากตลาด อาจจะออกไปด้วย การ take profit เนาะอาจจะออกไปด้วยการรอ non farm ให้มันชัดเจนแบบนี้นะครับเขาก็ออกจากตลาดไปเนาะเมื่อ 3-4 แท่งที่ผ่านมาโอเคนะครับ แล้วตอนนี้ผมอยากวงสีเขียวให้เนาะอยากวงสีเขียวให้เห็นไหมครับ MACD สัญญาณมันชี้ขึ้น MACD คือสัญญาณระยะกลางนะครับ ชี้ขึ้นแบบนี้แสดงให้เห็นว่ามันสามารถขึ้นไปต่อได้ ในระยะกลางโอเคเนาะนะครับ D1 บอก buy ได้เปรียบ H4 บอก buy ได้เปรียบมาดู H1 กันบ้างนะครับ H1 ก็สัญญาณ buy มาตั้งแต่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ยถ้าใครตามสัญญาณนี้นะครับถ้าเรียนกันเนาะมันก็จะตามสัญญาณนี้ได้นะครับ ก็จะ ถือออเดอร์นะตอนนี้ถือออเดอร์ไปประมาณ 2,000 จุดโอเคไหมทองคำนะครับถือออเดอร์ buy ประมาณ 2,000 จุด นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูกันต่อว่ามันจะไปทางไหนเนาะ สัญญาณ Sto ก็ยังคงบอกว่าขึ้นได้นะครับเนี่ยสัญญาณ Sto บอกว่าขึ้นได้นะครับ ADX ADX ก็สีเขียวแตะนะใช่ไหมสีเขียวแตะวงเขียวเลยแล้วกันเนาะอาจจะย่อลงไปนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้ามันแตะอีกรอบนึงก็ buy ต่อได้โอเคไหมถ้า buy ตามสัญญาณ ADX และที่สำคัญ MACD คือสัญญาณระยะกลางเริ่มชี้ขึ้นอีกแล้ว เป็นภูเขาและชี้ขึ้นเพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับชัดเจนเนาะวันนี้หลายวันนะให้สัญญาณแบบภาพ sideway มาหมดเลยนะวันนี้นะครับก็สามารถให้ได้นะครับให้ได้ก็คือสัญญาณสีเขียวนะครับสัญญาณสีเขียวก็คือสัญญาณ buy นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้นะครับ วันนี้ผมจะให้สัญญาณ buy นะครับ buy ที่ไหนบ้างเดี๋ยวเรามาหากันที่แรกที่เหมาะสมนะครับก็คือ ตำแหน่งประมาณนี้1715เนาะที่ต่อไปนะครับตรงนี้ก็สวย1712ลงมาหน่อยแล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันยอดให้ยอดเดิมมันรับไว้นะครับแบบนี้ที่ต่อไปที่สวยก็คือตรงนี้ครับ1702โอเคไหมครับแบบนี้ให้3ที่นะครับสัญญาณ buy ถามว่า stop loss ควรอยู่ตรงไหน ถ้านะครับถ้าเราเล่นกับ time frame H1 เนาะ stop loss ที่มันสมเหตุสมผลนะครับ มันก็ควรจะอยู่ตรงนี้ ข้างล่างนี้เลย1681โอเคไหมครับ1681ให้เป็น stop loss ไว้ให้เป็นสีดำไว้เพราะฉะนั้น money management สำคัญนะครับสำคัญถ้าสมมติเข้ารีบเข้าตรงนี้เลย1714ดึง stop loss ลงมาต้อง 3,000 จุด โอเคไหมครับ stop loss เลื่อนไม่ได้นะครับเนาะมันต้องเป็นจุดที่มันสมเหตุสมผลโอเคไหมครับถ้าเข้าไม้ที่2ก็ money management อยู่ที่ 2,900 จุดนะครับถ้าเข้าจุดที่3 money management ตรงนี้สวยนะครับก็จะอยู่ที่ 2,000 จุดโอเคไหมครับแต่ถ้าใครรีบนะใครรีบถามว่าเข้าตรงนี้ผิดไหมไม่ผิดครับเข้าได้แต่คุณต้องมี money management ถึง 4,000 จุดอะ 3,900 กว่าจุดโอเคไหมครับแบบนี้เนาะวันนี้ก็สัญญาณ buy ของทองคำน่าจะได้เปรียบกว่าเยอะเลยนะครับแต่เราต้องมาดู non farm อีกทีนึงแล้วคาดการณ์นะคาดการณ์ว่าดอลลาร์จะอ่อนด้วยนะครับ non farm ในวันนี้ประมาณทุ่มครึ่งใช่ไหมนะครับ วันนี้ตอนนี้เวลาประมาณ4โมงก็วิเคราะห์ก่อน non-farm ออกประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆนะครับ อ่ะเราก็ลองมาดูกันว่าสัญญาณที่ให้ไปวันนี้มันจะถูกต้องไหมแต่อย่าลืมนะครับวันนี้เป็น 1 ก็คือมี Action Market ที่สำคัญคือข่าว Non Farm Payroll นะครับ2คือเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะแรงซื้อแรงขายอาจจะออกจากตลาดไปโอเคไหมครับเนาะต้องระวังใน2ข้อนี้แต่ถ้า บริหารพอร์ตดีๆนะครับก็สามารถเข้าเทรดได้ไม่มีปัญหานะครับโอเคนะครับตามนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามวันนี้นะครับใครที่สนใจคอร์สเรียนนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็มีนักเรียนให้ความสนใจกันเยอะพอสมควรนะครับก็ มีมาเรื่อยๆนะครับก็ลองดูแล้วกันระบบที่จะสอนคือระบบนี้แหละนะครับระบบที่ใช้ time frame 3 time frame ในการเทรดนี่แหละ สัมพันธ์กับ indicator นะครับเราก็จะรู้ก่อนเนาะเหมือนเรารู้ล่วงหน้าว่าทิศทางของกราฟจะไปทางไหนแบบนี้เราก็สามารถคาดการณ์การเทรดและวางแผนการเทรดได้อย่างแม่นยำโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจสอนเทรด Forex ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ